กรรมการทั้งหลายสวัสดีคนดูและกรรมการทั้งหลาย เอิงเอิงเอยและทั้งหลายหนูขอต้อนรับทุกท่านที่มาชมกันสิว่าในห้างมีอะไร ห้าง Robinson สุพรรณบุรี สินค้าเขาดีมีให้เลือกมากมายเชิญชมสิครับเชิญชมสิครับท่านเชิญชมสิครับเชิญชมสิครับท่านทั้งชั้นบนชั้นล่างเชิญเลือกตามสบายวันนี้มีงานประกวดหนูน้อย Young Boy and Girl Chinese New Year มาช่วยกันเชียร์มาช่วยกันชม เพื่อนๆและตัวผมมีความสามารถมากมายสุดท้ายขอฝากท่านกรรมการใจดีสุดท้ายขอฝากท่านกรรมการใจดีโปรดมอบคะแนนที่มีให้หนูน้อยอาสี่คนนี้ ให้ชื่นใจ เอ่ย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  Hello everybody, my name is Ravipat Kehasawangwong. You can call me Japan. I am 6 years old. I study at Suphalak School. Today I will show the dance of ตัวก็ไทยใจก็ไทย Please enjoy the show. สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรวิพัฒน์เคยสว่างวงศ์ชื่อเล่นชื่อเจแปน อายุ 6 ขวบ อยู่ชั้นอนุบาล 3 อยู่โรงเรียนสุภรักษ์ วันนี้เจแปนจะมาเต้นประกอบเพลงตัวก็ไทยใจก็ไทย เชิญชมได้เลยครับ และเป็นกำลังให้เจแปนด้วยนะครับ
ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตายิ้ม ลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่นายไม่มีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบาย ร่วมแรงขยันมันทำหาเช้ากินค่ำรวมจิตรวมใจ เมืองทองของเราชุ่มฉ่ำมีนามีน้ำข้าวปลามากมาย อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้จะเกิดกี่ทีก็ขอเป็นคนไทย เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย อยู่กินบนแผ่นดินทองพวกเราทั้งพ้องยิ้มย่องผ่องใส เรามีพ่อองค์เดียวกัน เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจ ลูกขอถวายชีวิตจะเป็นคนดีของประเทศไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีชาติไทยชัยโย
เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ